สวัสดีครับ กลับมาพบกับมงคลชีวิต 38 ประการกันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 2 มงคลที่เกี่ยวข้องกับการเข้าใจความจริงสูงสุดนั่นคือ มงคลที่ 33 เห็นอริยสัจและมงคลที่ 34 แจ้งนิพพานครับ
มงคลที่ 33 เห็นอริยสัจคือการเข้าใจความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค การเข้าใจอริยสัจจะทำให้เรามองเห็นความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งเป็นทุกข์ มีเหตุให้เกิดทุกข์ มีทางดับทุกข์ และมีหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ การเข้าใจสิ่งนี้จะช่วยให้เราไม่ยึดติด และสามารถปล่อยวางจากความทุกข์ได้
มงคลที่ 34 แจ้งนิพพาน คือการเข้าถึงความสงบสุขสูงสุด ปราศจากกิเลส ตัณหา และความทุกข์ทั้งปวง การแจ้งนิพพานคือเป้าหมายสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา เป็นสภาวะที่จิตใจบริสุทธิ์ ไม่มีการเกิด แก่ เจ็บ และตายอีกต่อไป ซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนและปฏิบัติอย่างต่อเนื่องครับ
ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราเข้าใจอริยสัจเราก็จะมองโลกตามความเป็นจริง ไม่หลงไปกับสิ่งลวงตา และถ้าเราสามารถทำพระนิพพานให้แจ้งได้ เราก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงครับ
การเห็นอริยสัจและการทำพระนิพพานให้แจ้ง เป็นมงคลสูงสุดที่จะนำพาชีวิตเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนนะครับ ถึงแม้จะดูเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก แต่การศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ครับ
ขอเจริญพร
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ในมงคลชีวิต 38 ประการ จากทีมงานวิทยากร อาตมาขาเบียดครับ
มงคลชีวิต 38 ประการ คือหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข ความเจริญ และความก้าวหน้า เกิดจากการกระทำและความประพฤติที่ดีงามของแต่ละคนนั่นเอง